สวัสดีครับ บ้านสวนอิงฟ้าเคียงตะวันนะครับ EP นี้พามาดู ไม้เลื้อยชนิดหนึ่งซึ่งเป็นยาเพิ่มพละกำลัง แล้วก็เพิ่มสมรรถภาพทางเพศด้วยนะครับ ตัวนี้ เราเรียกตัวนี้ว่ากำยานตัวเมียนะครับ แล้วก็ ข้างๆกันก็จะมีกำยานตัวผู้นะ พืชเหล่านี้มักออกคู่กันนะครับ ที่ไหนมีกำยานตัวเมียก็มักจะมีกำยานตัวผู้ด้วยนะครับ อันนี้เห็นเล็กๆอย่างนี้นะ เนื่องจากว่าสวนผมเนี่ยไม่มีการใช้ยามา 10-20 ปีแล้วนะครับ ใช้วิธีการไถ รากพวกนี้ลึกมากนะครับ เวลาไถเนี่ยจะมีความลึกแค่ระดับหนึ่งก็คือไถ1,600 1,700เนี่ยมันก็จะขาดแล้วก็จะแตกขึ้นมาใหม่ ขาดแล้วก็แตกขึ้นมาใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าปีแล้วปีเล่านะครับทำให้มันใหญ่มากผมจะพาไปดู วันนี้ผมขุดตัวอย่างไว้ให้แล้วนะครับ หลุมนี้ครับ อันนี้ครับ กิ่งมันแค่นี้นะครับ เถามันแค่นี้ แล้วดู สุดๆลึกสุดๆอันนี้คือตอนนี้ลึกมากนะครับยังไม่สุดนะ แน่นเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็ความลึกของหลุมที่ขุดอยู่เนี่ย คือสุดมือเอื้อมแล้วครับ เราก้มไปเอาดินออกไม่ได้แล้วนะครับก้มไปคือหน้าแนบกับ พื้นเลยนะครับหน้าแนบกับพื้นเลยไม่สามารถทำได้ละก็คือสุดละเดี๋ยวต้องตัดนะครับยังไม่สุด เห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นรอยแผลเก่า ที่โดนไถนะครับพอโดนไถมันก็จะออก แตกกิ่งใหม่พอโดนไถตรงนี้ก็แตกกิ่งใหม่ไปเรื่อยๆแล้วก็สะสมความใหญ่สะสมอาหารสะสมตัวยาในร่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี้สวนผมเต็มไปหมดนะครับนี่กำยานตัวผู้เห็นเล็กๆอย่างนี้ข้างล่างใหญ่มากนะครับอย่าดูถูกมันนะครับตัวนี้ เพราะว่าเล็กๆอย่างนี้คือมันแตกมาใหม่หลังจากโดนไถแค่นั้นเอง เต็มสวนนะครับ ปลอดสารแน่นอน 100% นะครับ เห็นไหมครับส่องมาให้ดูไกลๆ ตัวผู้จะเยอะกว่าตัวเมียนะครับตัวเมียหายากกว่าอันนี้ก็มีตัวเมียกับตัวผู้ออกคู่กัน ใหญ่สุดๆ ใครสนใจทักหาได้นะครับ โอเควันนี้มีเพียงเท่านี้อ๋อลืมบอกไปว่าทั้งกำยานตัวเมียและกำยานตัวผู้เนี่ยมีฤทธิ์ใกล้เคียงกันคือว่าเพิ่มพลังเป็นหลักนะครับ เพิ่มพละกำลังสำหรับใครที่รู้สึกเหนื่อยๆเอาตัวนี้ไปดองเหล้าดื่มไม่งั้นก็ตากแห้งชงชาดื่มหรือว่าต้มดื่มได้นะครับทั้งตัวผู้และตัวเมีย ให้ฤทธิ์ยาในทางที่ใกล้เคียงกันก็คือ เพิ่มพละกำลัง ให้หายเหนื่อยนะครับแล้วก็เพิ่มความกำหนัดหรือว่าเพิ่มสมรรถภาพทางเพศนะครับ โอเค EP นี้ แนะนำให้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ